ต่อไปเป็น tip number 8 นะครับ
8, just start thinking in English with a mantra or a motto.
อ่ะ เห็น cursor ผมนะ ลูกศรผมนะ ผมกำลังชี้ไปที่คำว่า mantra นะครับ กับคำว่า motto นะครับ motto นี่ก็พูดทับศัพท์กันอยู่แล้วนะ motto ก็มันก็จะเหมือนว่าเป็นคำขวัญอะไรเงี้ยนะเอาไว้กระตุ้นจิตใจเงี้ย เช่นแบบ อะไรนะ รวมไทยสร้างชาติอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็น motto นะครับ ผมเป็นคนดีผมสวดมนต์ทุกวันอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น motto ที่เขาเอาไว้กล่อมตัวเองอะไรแบบนี้นะครับ แต่คำว่า mantra เนี่ย mantra เนี่ยไอ้ที่พูดถึงสวดมนต์เพราะผมเห็นคำนี้ mantra เนี่ยมันคือคำว่ามนตราที่ไทยเรายืมภาษาแขกมานึกออกไหมครับฝรั่งก็เอาไปใช้เหมือนกันนะ ก็คือก็จะกลายแต่ว่าเขาไม่ได้ออกเสียงว่ามนตราเขาออกเสียงว่าเป็น mantra นะครับ อันนี้คือคำเดียวคำว่ามนตราของไทยเลยแหละนะครับ เพราะเรายืมภาษาอินเดียมา อีกคำหนึ่งที่คุณไม่แน่ใจว่าคุณรู้หรือเปล่านะ คำว่า punch punch ที่เป็นเครื่องดื่มอ่ะเครื่องดื่มที่เป็น punch punch ตัวนั้นก็มาจากคำว่าปัญจะนะปัญจะที่แปลว่าห้านะครับ เข้าใจว่าไอตอนเขาทำน้ำผลไม้ที่เรียกว่า punch ก็คงใส่อะไรห้าอย่างเนี่ยเนาะ เขาก็เลยเรียกสิ่งนั้นว่าปัญจะพอไปเป็นภาษาอังกฤษก็เลยกลายเป็น punch อะไรเงี้ยนะครับ เอากลับมาก็คืออันนี้เขาบอกว่า ให้คิด เป็นแบบเริ่มเป็นวลีสั้นๆนะแบบจำไว้ใช้อะไรเงี้ยเป็น motto หรือว่าเป็น คำขวัญกระตุ้นจิตใจตัวเองอะไรเงี้ยนะลองดูว่าเขาอธิบายยังไงนะครับ
Or some phrase that just gets you started like on autopilot, automatically. So my phrase might be, I am improving my English every day. And I would say that in English out loud to myself, or just think it, okay?
คือเมื่อกี้ก็จะเป็น motto อันหนึ่งที่เขายกตัวอย่างเนี่ย I'm improving my English every day อะไรเงี้ยเหมือนพูดกับตัวเองบ่อยๆทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย ก็ เหมือนกับพูดให้เป็นคำติดปากหรือว่ามีประโยคอะไรบางอย่างที่พูดให้ติดปากอย่างเงี้ยถึงเวลาจะใช้งานมันจะได้แบบไหลออกมาเป็นที่เขาใช้คำเมื่อกี้นะ auto pilot หรือว่า automatic นะครับ คือจะบอกว่าในคลิปหน้าจะมี trick เดียวกันนะครับอันนั้นเขาจะบอกว่า ให้ฝึกบทสนทนาบางอย่างที่ ใช้บ่อยๆอ่ะแล้วเวลาเราตอบเราจะได้ตอบเป็นอัตโนมัติเนี่ยอารมณ์เดียวกันนะครับเดี๋ยวไอ้นั้นคราวหน้าเดี๋ยวค่อยมาดูกัน อันนี้เขากำลังยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเขาจะพูดว่า I'm improving my English every day แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นภาษาโปรตุเกสคือประมาณกระตุ้นตัวเองให้ ฝึกภาษาโปรตุเกส อย่างไม่ย่อท้อเนี่ยเขาก็จะคิด motto ขึ้นมาพูดกับตัวเองอะไรอย่างนี้นะ
If I'm learning Portuguese, I might say to myself, "Bom dia, cada dia estou melhorando meu português. Yes, okay, <laughs> like with emotion is really important. Really, really important.
อ่ะมีอันหนึ่งที่อยากให้สังเกตคือตรงนี้นะได้ยินไหมเขาออกเสียงว่าอะไร เขาไม่ได้อ่านว่า important นะครับ เขาอ่านว่า important นะอีตัวนี้อีตัว t ตัวนี้หายไปเลยเป็นแค่จังหวะหยุดเสียงนิดนึงในคอ important นะครับอันนี้เล่านอกเรื่องนะ ตอนหนึ่งที่ผมไปเรียนโทเนี่ยแล้วเจอฝรั่งคนหนึ่งนะเขาก็พูดคำว่า sentence นะครับเราก็แบบพูดคำอะไรของมึงว่า sentence อย่างเงี้ยนะเราก็มันก็มองหน้าผมแล้วก็พูดย้ำมาสองสามรอบเสร็จปุ๊บมันก็นึกได้ว่าอ๋อไอ้นี่แม่งกะเหรี่ยงนี่ว่ะเขาก็เลยพูดคำว่า sentence นะครับ sentence ที่แปลว่าประโยคคนไทยอ่านว่า sentence ใช่ไหมแต่ว่ามันต้อง stress พยางค์แรกมันก็เลยต้องอ่านว่า sentence นะครับ แต่ว่าก็เนี่ยแบบสไตล์ฝรั่งไอ้ตัว t ตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนมันทีเสียงสั้นยังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าเวลาอยู่กลางๆคำอ่ะเขาจะแบบอึกอึกอยู่ในคอเนี่ยนะแต่ไม่ออกเสียงเป็นตัว T เขาก็เลยออกเป็น sentence นะครับ อย่างอันนี้เขาจะอ่านว่าเป็น important นะครับ ลองฟังใหม่นะ
Like with emotion is really important. Really, really important. Even if I look crazy, it doesn't matter. It does help you and it lifts your spirits and it gives you energy to improve your language skills.
คือเดี๋ยวเน้นคำว่าไอ้ตัว T แบบเมื่อกี้อีกทีหนึ่งคือ ถ้าคุณรู้ว่าคำว่า important มันสามารถออกเสียงแบบนี้ได้นะ แล้วพอครั้งต่อๆไปเวลาคุณได้ยินคนพูดคำนี้กลับมา important เงี้ยคุณก็จะรู้อ๋อแม่งพูดคำว่า important เว้ยอะไรเงี้ยนะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงต้องเขียนว่าพูดให้ชัดก่อนแล้วถึงจะฟังออกนะครับ
Finally,
Finally แล้วนะครับ อันต่อไปจะเป็นทิปที่ 9 แล้วนะครับ